เฮ้ยห้องขวามีห้องขวามีถอยห้องขวาถอยห้องขวาถอย
มันวิ่ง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 ลงมาเลย
เฮ้ยซ้ายมีซ้ายมีซ้ายตัวดำ75 75อ้ำหน้ามึง ระวังระวังระวัง
กูตาย
เมื่อกี้ระวังหลังยิงเฮ้ยสองตัว
ตู้ดำกี่ตัวสองตัวตู้ดำสองตัวตู้ดำสองตัว
<laughs> ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายสอง
ตู้ดำสองตัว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 
<laughs> ใช่ซ้ายสองขวาสอง
ตู้ห้องบักแจ็คตัวหนึ่ง
ยิงกูโดนเฉยเลยควาย แกวางฝั่งซ้ายยิง เล่นยากกว่าเฮียแม่งเข้าสองมุมเลย จะตายแล้ว75ตายเข้าห้องหมดละ ตัวโดนตัวหน่วยเอฟอะ เออ เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวกูดักข้างหน้าให้
ตายเดี๋ยวห้าแตก
ไป เดี๋ยวสองตัวหน้ากู หลังจะมาเติมไหมเนี่ยเฮียดูหลังก่อน ตายตายหลังตาย ตาย
หมดไอ้ควาย รูปโลกรูปโลกมันตายนะ ตายหนึ่งตายสอง
สวยเฮีย
เจ็ดโดดได้โดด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 
มันอยู่ชั้น ไอ้นั่นวิหกชั้นสี่อยู่ชั้นสี่อยู่ชั้นสี่นะเจ็ดอะ
ตาย ขึ้นไปก่อนแล้วเราค่อยขึ้นทีหลังให้มันป่วนเปลี่ยนป่วนปิ้นปุ่นปิ้มตุ่มติ้มกันนะ
อ่ะผมเล่นแล้วกัน วางแม่สื่อไปก่อน
ต่ำแต้มต่ำแต้มมา
เฮ้ยเวอร์จิเนียลงไอ้เหี้ย
สวยแล้ว
รีบทำรีบทำรีบทำ
มิ้นแม่สื่อใบวางไว้ที่
มาเร็ว
ไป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 
พี่แล้วเราก็จะ
let's go let's go let's go
ไปพร้อมกัน
อยู่ตาย
Matchmaker ผู้เล่นต้องวางการ์ดแม่สื่อหน้าผู้เล่นคนอื่น ซึ่งถ้ามีผู้เล่นอีกคนมีการ์ดนี้ตรงหน้าเหมือนกัน
ตายตายหนึ่ง
เมื่อต้องตายตายทั้ง
อยู่ล่าง JAKKIE โซนเซฟโซนมีลายไม้ ว่าแล้วทำไมมันนานสับไอ้นั่นจังไอ้เหี้ยนานใส่มันสงสัยมันกลัวเผลอไปใส่ลูกซองไง หัวนี่อืม
Headshot!
เล่นไม่ใช้สมองอย่างเงี้ย
ให้มันดันเลยเราไม่ต้องดัน ไอ้นะคนมี20กว่าล้านก็มีนะ
Headshot.
ซองสั่งทำลูกซองสั่งก็บอก บวกกัน500แรกเป็นลูกซองสั่งทำได้เหรอ ตายละ
Double kill.
โอเคเจ็บมาก
Headshot.
เฮ้ย
Double kill.
รัวพี่ หมายถึงผม
Multi-kill.
ไอ้เลี้ยวเดี๋ยวถ้าพี่ไม่อยู่แล้วพี่หารับเล็กๆได้อะพี่ให้มารับแน่นะเว้ย ง่ายยี่ คุณจะได้ตัว 10 7 30 20ก็6
Headshot.
เฮ้ย ไอ้นี่เลยเว้ย
Headshot.
ไปดันวะ ดันแค่นั้นอ่ะเดี๋ยวก็ถอยโดนยิงถอยเลย ไล่โง่พี่ไล่แต่มันไล่โง่
Double kill.
ตาย เหี้ยโดน
Double kill. Multi-kill.
เปิดสวยพี่เปิดสวยแล้ว
Double kill.
ก็ได้โหดๆเลยดันเลย พี่ต้องดันแล้วพี่ต้องดันแล้ว
Multi-kill.
คือเข้าฟรีเออ มีกูมีแล้วก็อ้ำคนหนึ่ง งานมาก็มาเลย โดนเรื่องอะไรวะ
ก็เลยเอาออกไปแล้วเรื่องทุกอย่างมันก็เหมือนจะโอเคขึ้นละมั้งไม่รู้นะแต่ด้วยความรู้สึกแต่วันที่เอาออกอะไอพี่ท็อปที่มาดู
อืม
เขาก็บอกว่ามันก็มี แล้วมันก็มีความเป็นไปได้ด้วยที่มันไม่ใช่จะเป็นแค่หน้ากากอย่างเดียว แล้วสุดท้ายถ้าคิดในหลักการเดียวกันต่อให้คนที่ปั้นขึ้นมา
อืม อืม
อาจจะ ปั้นเองไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ลงของอะไรด้วย
อืม
แต่ถ้าเราปั้นเปรียบเสมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่มันเป็นตัวแทนของอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
มันก็มีความเป็นไปได้ เท่านั้นเอง
ครับ
เรียกพี่ก้ามาอีกรอบ
อืม
นะพี่ก้า
Headshot!
เออ